เรื่องลี้ลับทั่วโลก บันทึกจากผู้เดินทางสู่เงาแห่งรักอมตะ เสียงรถไฟสายสุขุมวิทค่อยๆเลื่อนผ่านยามพลบค่ำ ขณะที่ผมก้าวลงที่สถานีพระโขนง สถานที่ที่ผู้คนทั่วโลกรู้จักในชื่อเดียวกับ นางนาค วิญญาณหญิงแห่งตำนานรักอมตะของสยามประเทศ ผมเดินข้างตลาดเก่า ที่มีร้านขายเครื่องบูชา กลิ่นธูปอบอวลในอากาศ เหมือนมีบางสิ่งกำลังเฝ้ารออยู่ที่ปลายทางของการเดินทางครั้งนี้ วัดมหาบุตร วัดที่ว่ากันว่าเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณ แม่นาคพระโขนง จงเข้าไปด้วยใจสงบ พระภิกษุชรารูปหนึ่งบอกผม ขณะผมถอดรองเท้าเตรียมเข้าไปในเขตศาลาเก่า เพราะแม่นาคไม่ใช่ผี หากแต่เป็นพลังของความรักที่ยังไม่ดับ คำพูดนั้นทำให้บันทึกของผมเริ่มต้นไม่ใช่จากความกลัว แต่จากความสงบ เหมือนมีแรงบางอย่าง เชื้อเชิญให้รับรู้ด้านที่แท้จริงของหญิงคนหนึ่ง ที่ผู้คนเรียกว่า ผี ภายในศาลาเงียบเย็น แสงเทียนจากเชิงตะกอนส่องให้เห็นรูปปั้นของนางนาคในท่าก้มหน้า อ่อนโยนทว่าเศร้า ผมวางดอกไม้และพวงมาลัยลงช้าๆ แล้วจ้องมองภาพนั้นอย่างนิ่งสักพัก เสียงกระซิบแผ่วเบา แว่วมาเหมือนเสียงผู้หญิงพูดภาวนาอยู่หลังม่านบางๆของเวลา ข้าอยู่ตรงนี้ ไม่เคยไปไหน ผมหยุดหายใจอยู่ชั่วครู่ ความรู้สึกไม่ได้เหมือนการเจอผี แต่เหมือนเจอ เศษเสี้ยวของความคิดถึงที่ยังไม่ดับ เธอรอ ใครสักคนที่ชื่อมาก เสียงในใจพูดขึ้นเองโดยไม่รู้เหตุผล คืนวันนั้น ผมพักที่เรือนเก่าริมคลองใกล้วัด เสียงระฆังจากวัดมหาบุตรดังมาจากไกลๆ ผมเปิดบันทึกเก่าในคอมพิวเตอร์ บันทึกว่าด้วยต้นฉบับของแม่นาคพระโขนง ข้อมูลบอกว่าเรื่องนี้มีรากจากสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้า มีหลักฐานในหนังสือพิมพ์ สยามประเภท ปีพศ สองพันสี่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า และบทละคร อีนาค พระโขนง ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แปลกที่ทุกยุคสมัย แม่นาคถูกเล่าใหม่เสมอ จากหญิงที่ตายเพราะคลอดลูก กลายเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ที่ไม่ยอมตาย แต่ไม่มีหลักฐานใดเล่าถึงพลังที่ผู้คนยังสัมผัสได้ แม้ผ่านมากว่าร้อยปี รุ่งเช้าผมกลับเข้าไปในวัดอีกครั้ง คราวนี้แสงแดดลอดผ่านต้นตะเคียนใหญ่ ที่ว่ากันว่ามีร่างของแม่นาคเคยถูกฝังไว้ที่นี่ หญิงชราขายดอกไม้ใกล้ศาลาพูดกับผมว่า ทุกวันยังมีคนมาขอพรเรื่องความรัก บางคนฝันเห็น บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อ ผมถามเธอว่า แล้วคุณเคยเห็นไหม หญิงชรายิ้ม แล้วตอบเบาๆว่า เห็น แต่ไม่ใช่เห็นด้วยตา เห็นด้วยใจที่สงสาร
ในยามบ่าย ผมจุดธูปสามดอก ตั้งใจอธิษฐานในใจว่า หากเธอมีอยู่จริง ขอให้รู้ว่าโลกนี้ยังระลึกถึงด้วยความรัก ไม่ใช่ความกลัว ลมอ่อนๆพัดผ่าน กลิ่นดอกมะลิลอยอ้อยอิงอยู่ในอากาศ เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเป็นการตอบรับอย่างเงียบงัน ผมรู้สึกถึงบางอย่าง ไม่ใช่ผีที่น่ากลัว แต่คือความอบอุ่น เหมือนใครบางคนกำลังยิ้มอยู่ตรงนั้น ค่ำวันสุดท้ายก่อนกลับ ผมเดินไปริมคลองพระโขนง สายน้ำสะท้อนแสงไฟจากตึกสูงของกรุงเทพที่ไกลออกไป ใครจะคิดว่าที่แห่งนี้ เคยเป็นหมู่บ้านเงียบๆ ที่หญิงคนหนึ่ง เฝ้ารอสามีของเธอจากสงคราม รักไม่เคยหายไป มันเพียงแปรสภาพเป็นสิ่งที่คนมองไม่เห็น ผมบันทึกลงในสมุดภาคสนาม ผมออกจากพระโขนงในเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะรถไฟแล่นช้าๆผ่านวัดมหาบุตร ผมเหลือบมองไปเห็นหญิงคนหนึ่งในชุดไทยยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เธอมองรถไฟด้วยแววตาอ่อนโยน หรือบางที เธออาจเป็นแค่ภาพสะท้อนจากแสงเช้า หรืออาจเป็นเธอจริงๆ นางหน้าที่ยังเฝ้ามองผู้คนผ่านกาลเวลา สถานที่ วัดมหาบุตร พระโขนง กรุงเทพ ผมเชื่อว่าในทุกดินแดนของโลกมีพลังบางอย่างที่ไม่ดับไปพร้อมร่างกาย และในที่แห่งนี้ ความรักของหญิงคนหนึ่งได้กลายเป็นพลังนั้น พลังที่เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นศรัทธา เปลี่ยนเรื่องผีให้กลายเป็นคำภาวนาแห่งความรัก จบบันทึกแม่นาคพระโขนง เงาแห่งความรักอมตะ
ริมคลองพระโขนง เสียงน้ำกระซิบไป นางนาคผู้ซื่อสัตย์เฝ้ารอชายกลับมา รักนี้ไม่ลบเลือน แม้ยามต้องลาจาก เธออยู่เพื่อปกป้องใจแม้ตัวต้องว่างเปล่า คืนวันแสนเงียบเหงา เมื่อรักเป็นเพียงฝัน พอมาที่เธอรอ ต้องมีความจริงนั้น ทุกคนเตือนว่าเธอได้กลายเป็นความหลัง นางนาคยังยืนหยัด รักมันนิรันดร์กาล โอ้รักแท้จากหัวใจแม้ชีวิตดับไปยังผูกพัน ไม่คลาย รักนั้นฟ้าจะเลือนลาขอเพียงได้อยู่เคียงแม้เป็นเพียงวิญญาณนานนานนักนำไปพร้อมคำภาวนานำพอมากจุดธูปจำอโหสิกรรมจากใจรักนี้ยังอยู่ตรงนี้แต่คือการแห่งคำสรแห่งคำใส ทุกคนเตือนว่าเธอ ได้กลายเป็นความหลัง หลัง นางนาคยังยืนหยัด รักมันนิรันดร์กาล โอ้ รักแท้จากหัวใจแม้ชีวิตดับไปยังผูกพัน ไม่คลาย หนักแม้นฟ้าจะเลือนลาขอเพียงได้อยู่เคียงแม้เป็นเพียงวิญญาณเสียงระฆังวัดดังช่วยปลุกเธอจากฝันพระสงฆ์สอนใจมันให้ปล่อยวางความเศร้ารักแท้ไม่ยึดติดแต่คือการให้พบทางที่สุขจริงยิ่งกว่าผูกพันเก่านานาหลับนิ่งไปพร้อมคำภาวนานำพอมาจุดธูปจับอโหสิกรรมจากใจรักแท้ยังอยู่ตรงนี้เป็นแสงแห่งธรรมใสเปลี่ยนความทุกข์เป็นปัญญาปลดปล่อยใจให้เบา รักที่ยึดเหนี่ยวไว้ ยิ่งถือยิ่งเศร้าใจ ปลดปล่อยเธอสายใยให้ทั้ สองพ้นผ่าน ธรรมะนำเธอพ้น วังวนแห่งความเศร้า ความรักที่เธอเฝ้า กลายเป็นแสงนำทาง